มาต่อ EP 2 ให้แล้วนะคะ รีวิวชั้นบนกัน ขึ้นบันไดเลยค่ะ อันนี้จะเป็นของนะคะ ขึ้นไปชั้น 2 เลยค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะ อันนี้ก็กระจก อันนี้จะเป็นห้องนอนของเขา แล้วก็พ่อแม่ด้วย อันนี้เป็นโต๊ะของเขาเอง มีกระจกอีกแล้ว อันนี้ก็กระจก อันนี้ที่นอนนะคะ อันนี้ทีวีกับแอร์ <coughs> เสียงเขาอาจจะแหบนะคะ เดินไปกันเลย อันนี้จะเป็นห้องยายเขานะคะ บ๊ายบาย